เราไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วทำไมเราต้องติดยึดในความเป็นตัวกูและของกูด้วย คำตอบคือเพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้ได้ถูกโปรแกรมไว้ล่วงหน้าแล้วในรหัสทางพันธุกรรมให้ทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเพื่อรับใช้ผู้ที่สร้างเราขึ้นมาก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ถ้าพระเจ้าสร้างเรามาหน้าที่นี้จะเป็นการรับใช้พระเจ้าแต่ถ้าธรรมชาติสร้างเรามาหน้าที่นี้จะเป็นการรับใช้การหมุนเวียนของวัฏสงสาร หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นี้ก็คือ หนูยกมือหรือเปล่า สุภาพสตรีทั้งสองท่านตอบตรงกันว่า ดำรงเผ่าพันธุ์ วันๆคิดแต่เรื่องนี้เหรอทั้งสอง ถูกต้องครับปรบมือหน่อยครับเดี๋ยวมารับรางวัล หน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือการดำรงเผ่าพันธุ์ ตกลงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการติดยึดในความเป็นตัวกูของกูด้วย เพราะการที่เราถูกโปรแกรมให้ดำรงเผ่าพันธุ์นั้น เราจึงถูกโปรแกรมไว้ว่าห้ามขาดสติ ถ้าขาดสติความหลงติดยึดในความเป็นตัวกูของกูจะคอยกระโดดเกาะเพื่อให้เราอยากมีลูกกูและหลานกูสืบทอดต่อไป เพราะถ้าเราไม่ติดยึดในความเป็นตัวกูของกูแล้วเราจะไม่อยากมีลูกกูและหลานกูให้เป็นภาระ ถามจริงถ้าเราฉลาดสุดๆจะเกิดอะไรขึ้นเวลาพาภรรยาไปคลอดลูกคนแรกนั่งรออยู่สามชั่วโมงคลอดยังก็ยัง พยาบาลเดินยิ้มจากห้องคลอดยินดีด้วยนะคะคุณได้ลูกชายค่ะสามกิโลพอดีแข็งแรงน่ารักมากค่ะ ถ้าเราฉลาดสุดๆเราจะพรวดลุกจากโซฟาตาเป็นประกายอุทานประโยคนึงบอกว่าโอ้ครับบ่วงเกิดแล้ว มีใครอุทานคำว่าราหูลังชาตังพนนังชาตังตอนได้ข่าวพระโอรสประสูติครับผม ยังเป็นตอนนั้นยังเป็น ไม่มีใครยกมือ เสียโอกาสเลยเจ้าชายสิทธัตถะขนาดยังไม่บรรลุพระบรมสัมมาสัมโพธิญาณยังรู้เลยว่าการเกิดเป็นห่วงการเกิดเป็นพันธะ ถามจริงๆเหอะ ถ้าเราฉลาดสุดๆเราอยากจะตั้งท้องให้อุ้ยอ้ายและเสี่ยงต่อการแทรกซ้อนตอนท้องตอนคลอดไหมตอนคลอดปวดไหมเลี้ยงลูกแรกอดหลับอดนอนไหมปีแรกกว่าจะผ่านไปลูกเป็นไข้นั่งแช่ตัวทั้งคืนเรื่องอะไร ถ้าเราฉลาดจะไม่อยากส่งลูกเข้าโรงพยาบาลแล้วนั่งห่วงจะตกคืนเช้าวันไหนเข้าโรงเรียนประถมรถนักเรียนจะรับส่งตรงเวลาไหมแล้วลูกจะถูกเพื่อนรังแกไหมเนี่ยเข้ามัธยมจะผ่าดงยาเสพติดสำเร็จไหมถ้าไม่ติดยาต้องลุ้นว่าจะสอบเป็นทรานส์ติดไหมถ้าสอบติดต้องลุ้นใหม่ว่ารับน้องใหม่จะรอดกลับบ้านไหมรอดแล้วจะเรียนจบไหมจบแล้วหางานทำเองได้ไหมมีงานแล้วมีเขยสะใภ้ถูกใจแล้วไหมแล้วตอนมีหลานต้องนั่งเลี้ยงให้มันต่อ ยิ่งเรามีเชื้อจีนอยากได้ลูกชายสืบสกุลลุ้นจะตายคนแรกได้ลูกสาวรักสุดชีวิตแต่ร้อยทั้งร้อยคนจีนอยากได้ลูกชาย พอคนที่สองก็เอาลูกสาวอีกคนที่สามก็ลูกสาวอีกช่างไม่แน่ใจพอคนที่สี่ได้ลูกชายเนี่ยดีใจยิ่งกว่าได้สมบัติทั้งโลกฉลองทั้งครอบครัวได้ลูกสืบสกุลแล้วน้อยหน้าโตขึ้นไอ้คนที่สี่มาขออนุญาตตัดไข่ ตกลงถ้าเราฉลาดเราจะอุทานประโยคนึงว่า อัตตมยตาแปลว่าอะไรท่านพุทธทาสแปลว่ากูไม่เอากับมึงอีกแล้ว ธรรมชาติจึงให้เราเผลอไม่ได้ถ้าเผลอเราจะต้องถูกความหลงติดยึดในความเป็นตัวกูของกูกระโดดเกาะเพื่อให้เราอยากมีลูกกูและหลานกูสืบทอดต่อไป เพราะถ้าในท้องเป็นลูกเรา อุ้ยอายแค่ไหนเราก็ยอมเพราะลูกเราอะ เห็นไหม มันคุ้มอะเพราะลูกเรา ตอนคลอดอาการแทรกซ้อนมีก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ลูกเราจะต้องคลอดปกติเกิน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันมันน่าเสี่ยงจะตาย แล้วตอนคลอดปวดแค่ไหนหมอมาห่วงหนูทำไม หมอเป็นผู้ชายหมอไม่รู้หรอกผู้หญิงอดทนมากกว่าแล้วจริงไหม สมัยเป็นนักศึกษาแพทย์สงสารก็สงสารขำก็ขำ ชาวบ้านท้องแรกไม่เคยคลอดเลยพอลูกบีบตัวแกปวดแล้วมันก็ทำไง ก็ตะโกนด่าต้นเหตุที่ทำให้ท้อง ด่าหยาบๆด้วยเล่าให้ฟังได้ไหม พอปวดก็โอ๊ยทำไมปวดอย่างนี้ชิบหายมันไปช่วยเบรกดีแต่ทำเข็ดแล้ว ปวดทีด่าทีปวดทีด่าที พอลูกสุดท้ายมาปั๊บหายปวดไปเปลี่ยนทิ้งเลย หมอตัดสายสะดือปุ๊บพยาบาลเอาใจเช็ดตัวหอมให้ดูผมยังจำสายตาของคุณแม่คนใหม่ที่มองลูกคนแรกด้วยความปิติลืมความเจ็บปวดทั้งหมดลืมทุกอย่างที่ด่าไว้อีกปีครึ่งเจอกันใหม่ในห้องคลอด เลี้ยงลูกเดือนแรกอดหลับอดนอนแค่ไหนพอลูกยิ้มไม่เห็นตอนเก้าวันหายเหนื่อยหมดเลยรอยยิ้มของลูกจะเป็นน้ำทิพย์ชโลมหัวใจพ่อแม่ทุกคนในโลก รีบไปคว้ากล้องดิจิตอลมาดักถ่ายเผื่อจะติดยิ้มที่สองจะได้ใส่อัลบั้มประจำตัวเด็กเด็กยุคนี้มีอัลบั้ม บันทึกอิริยาบถที่น่ารักต่างๆไว้เป็นเล่มเคยเห็นไหมหน้าแรกเปิดมาส้นตีนแปะไว้อ่านใช่ไหม สมัยพวกเราแค่คุณพ่อคุณแม่รักษาสูติบัติไม่ให้หายกับบุญใจหาอะไร แล้วก็โทษครับตอนสามขวบครึ่งมันช่างประจบมากพาไปงานวันเด็กเด็กทุกคนน่ารักหมดแต่ดูแล้วดูอีกไม่มีเด็กคนไหนน่ารักเท่าลูกเราสักคน ลูกเราจะเข้าท่ากว่าลูกคนอื่นนิดหนึ่งแล้วหลานเราจะเข้าทีกว่าหลานคนอื่นอีกหน่อยและปีนี้ลูกเราจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากจุฬาแล้วสอบชิงทุนอนันทมหิดลได้เห็นไหม มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลย ไว้ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับมาอีกคณิตศาสตร์บ้างวิทยาศาสตร์บ้าง ตกลง สำหรับ ปุถุชนอย่างเรา ถ้าใครได้เกิดมาในครอบครัวที่อิ่มอวลด้วยความรัก ได้รับการอบรมอย่างดี มีอาชีพดีแล้วไปเจออีกคนหนึ่งเขามาจากครอบครัวที่ดีแล้วเราปิ้งเขาแล้วเขาปิ้งเรา แล้วได้ร่วมสร้างครอบครัวที่อิ่มอวลด้วยความรักสืบทอดต่อไปเนี่ยเป็นความสุนทรีของความเป็นมนุษย์ไหม เป็นความงดงามของการมีชีวิตไหม และเป็นการลงทุนที่ได้ผลคุ้มค่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราจึงก้มหน้าก้มตารับใช้พระเจ้าและธรรมชาติอยู่ แต่ในกำไรที่ว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าขาดทุนอาจจะป่นปี้ได้ไหมผมอยู่ห้องฉุกเฉินสิบสองปีผมเห็นคนขาดทุนป่นปี้ทุกสัปดาห์นะ ท่านเดาออกไหมครับว่าผมมีโอกาสได้ดูแลเด็กอายุสามขวบครึ่งถึงเจ็ดขวบที่จมน้ำก่อนมาถึงโรงพยาบาลกี่ราย ใครไม่เคยมีลูกห้าขวบแล้วจมน้ำตายจะไม่รู้คำว่าขาดทุนป่นปี้เป็นไง ใครอยากมีลูกชายสามคนเหมือนครอบครัวสินเจริญว่าผมเห็นครอบครัวนี้แล้วผมมีความสุขมากมีความสุขกับพ่อแม่เขามากภูมิใจแทนแต่ที่ผมเจอคือครอบครัวที่มีลูกชายสามคนเหมือนกันแหละแต่ติดยาหมดทั้งสามคน และคนกลางถูกตำรวจจับไปเมื่อวานนี้ซึ่งสนิทกับแม่ที่สุดแม่เลยไม่มีฟางเส้นไหนจะเกาะและในชีวิตเลยฆ่าตัวตายมาให้เรารักษากินยาตายมา เห็นไหม